ค่ะอยากจะวิน
กูอัดใหม่แล้วเดี๋ยวไฟล์มันซ้ำกัน
อันนี้คือนั่นโฟกเดตินี่เลยโฟกเดตินี่
ที่ทำไอเจนนี่ใหม่ไอเจนนี่ใหม่เอายังไม่ทำยังไม่ทำยังไม่ทำ
เฮ้ย
ทำ
กูอัด part 2นะคือต่อจากนี้นะเว้ย อันนี้คือ part 2นะเว้ย
คูปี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 
รู้ สึกไม่มีใครสนใจมึงเลย
ปีคูปีกันคูปีคูปี
โฟกก็อะไรโฟก
อะไร
อย่าให้มันบักอันนี้ยาวขนาดนี้ไปตอนไปเล่นเกมตอนไปตอนตู้ดีมั้ย
เฮ้ย อันนี้คือ part 2นะเว้ย
เออหน้าได้เถอะ
กู part 2นะ
เดี๋ยวผมก็อ่านกันแล้วเนี่ยเราอ่านดูมั่ง
อ่านมา part 2
โอเคกูเลิกอ่านเดี๋ยวกูจะเลิกอ่านแล้วเดี๋ยวกูจะเลิกอ่านแล้วแม่งว้ากันหมดเลย
อ่านคนก่อน
อย่าเพิ่งตีนะอย่าเพิ่งตีนะอย่าเพิ่งตีนะออกก่อน
อุ้ยไอ้ฟิว
ยังไม่ว้ามันได้อย่าเพิ่งตีโฟอย่าเพิ่งตี
อุ้ยไอ้ฟิว โอ้โหตีกูไปหมด
แป๊บนึง
ต่อไป
เดี๋ยวละเมื่อมึงลองสู้กันดิ
อุ้ย
ลองสู้กันไม่ได้สู้กู
อ้าวไม่บอก
สู้มันกันไม่บอกพ่อบอกพ่อสินะ
พวกมันมันที่ว่าแหละไอ้เพชรบอลตายแล้ว
อ้าวกูลืมไป
ตายแล้วกูตายแล้วจริงกูตายแล้ว
เออกูเมาไม่ต้องยุ่งกูเมา นาเต้หมัดเมาหรือวะ
มาหลังกู ไม่ไหวแล้วนะณจุดนี้
จุดนี้กูก็ไม่ไหวอ่ะ
โอ้ย จุดนี้กูไปก่อนแล้วคนแรก
ไปแล
ไอ้เหี้ย้
ว
ตามด้วยเพชรนะครับ
ดูพลังดูพลังก่อนดิ
กูจะแดกเหล้า อืม
ณจุดนี้แหลกไม่เกิน
ไม่ดีโฟกไอ้ท่านตาย
อืม
โอ้ยยังต้องเต็มหน้ากูเลยเขา
กูแดกแค่ไม่เมือง
ไอเพชรเมาอะผู้หญิงอะไรก็กินเหล้า
อ้าวพ่นไฟ
แด จังกึมดา
ต้องอีกหน่อยอะ
โคตรตลอดเลย
ไม่ กูไม่ได้กูไม่ต้องสู้กับใครเลยนะความจริง
แดจังกึม แดจังกึมโอ้โห
ดูเรื่องมันนะเว้ยเรื่องมันนะเว้ยกูไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะมันฆ่าเองเลย
ย้อยเขาเรียกย้อยตีแบบย้อย
แล้วเมื่อกี้มึงเมืองบอกเป็นเอียมยองอยู่เลย
เอ้าก็แดจังกึมไง
ไอ้เชียนี่ ไอ้เชียนี่ดีสุดแล้ว
ไม่เคยดูว่าแดจังกึมซีรีส์เกาหลี
ดูที่ตอนจบมัน
แด
เอา AK กับ M4 มายิงกันเนี่ย
โคตรจำกึม
มึงพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
กูได้ฟิลเองกูได้ฟิลเอง
ได้
บอลแล้วก็ฟิวเองมึงตายคนแรกกันนะ
ได้กูโดนไอ้โฟก
เอ้าเหี้ยเกือบโดน เฮ้ยเพิ่งยังไม่แดกเหล้าเราก็อึกแบบก็กึบ
เฮ้ยแม่โดนด้วยเฮ้ยแหลกชิบหาย
อ้าว
อุ้ย
ผิดคน โดนกี่อย่างวะนะกู
นั่นเห็นไหมช่วยเห็นไหมช่วยป่ะกูช่วยเห็นไหม
มันมาช่วยกูไม่ใช่มึง
เฮ้ยกูช่วยถ้าเกิดมันมีจังหวะของไอ้โฟกฟาดอยู่นะเว้ย
ดีมากโฟกี
ไม่ม
แองกี้แต่ไกลครับ
เออเยี่ยม
เอ้า แย่งซีนกูอีก นี่แน่แย่งซีนเหรอ
เกือบตาย
ขออีก
คุณเปิดเชื้อวิว ลำยองไว้นะ
แม่ ฟิวแม่งโกงจริง
จะมาฆ่า จะไป
โอ้โหแม่งไม่ตก
ดูดวิญญาณลำยองกัน
เสร็จไปหนึ่งอ้าวอยู่ดีตบโลเอง
ขอพี่ขอ
เฮ้ยรู้สึก part นี้กูจะไม่รุ่งว่ะ
มึงขอแต่ลุมกูเออดี
ขอให้พอ
part นี้กูไม่รุ่งเลย
พี่ขอ
เอ้ยเพิ่งขอกินขอกินเถอะขอเกิดก่อน
ให้มันกิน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 โฟกให้มันกินให้มันกินนะ
อ่ะกิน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 ดิอ่ะกินเอา
กินแล้วกินแล้ว
โอ้จะนังกึมจะนังกึม
ก็เมาอยู่เนี่ย
เฮ้ยกินนี่
เคาน์เตอร์ไม่ทัน
กูตายแล้วครับ
เขาคนเลยบอกกูได้ถามมึงไหม
ไม่โดนฟิวเหรอ
ฮะ
เมื่อกี้โดนฟิวด้วย
ไม่ไหวแล้วเลย
ไม่โดนมั้ง damage ขึ้นเลย
ถ้าจุดนี้นะครับ กูตายเพราะสื่อเนี่ยตีวันที่ผายแถมแหลกด้วย
ยังไงแล้วก็ยังไง
อะไรมือกูมันช่าง
กูอ่านแค่ part 2แล้ว
ยิงฝาคาติกออกดาบแดงสองอันที่บอก
กูอ่านแค่2 part พอแล้ว
ใช่แล้ว
เอาโหลด part 2 part ทีเดียว
แม่งตำได้ไง damage แรง
เอาเรื่องเหรอ
โฟกเล่นหลอดนี่
ไม่ไอ้ที่ไปกดอะคือกูกด X กับ C เพื่อกันเอ้ากู
ต้องกูไปนะ
spacebar โชคดีอ่ะ แล้วไอ้โฟกตกไปอีกแล้ว
เก่ง
อุ้ยทำไมไม่
ไม่โดน
ตี โอ้โหเหี้ย
ถามเหรอพรก็คือนี่ไงเคาน์เตอร์แต่มึงเวลาหมดเคาน์เตอร์มันจะตีไอ้แค่พร
อืม
เฮ้ยไม่ให้
กูตีพอดีตอนที่มึงเคาน์เตอร์
โอ้คู่เลย
โดนกูอีก
อุ้ยไอ้โหช่วยกูด้วย
สวยเปล่า
โป๊กเอ้าหลอด
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนพ่อหลอดพี่
โดน ไม่โดนโดนกูเต็มๆ
โอ้ยเพชรไอ้เหี้ยรีบตามไปไหน
ยังอยู่
โป๊กอย่าโยนกูนะ
อย่าเพิ่งดีไปตกน้ำ
ยังอยู่
อุ้ย
ขอเพชรขอ
เอ้า แม่งหมดกลางอากาศเห็นไหมโดดหนีอยู่ไม่หมดกลางอากาศ
โอ้โห
คือไปเหรอ
กูโล่งคนเดียว
ตกไปซะ
โป๊ก
ตกไปซะ
ห้ามแพ้
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยเว้ย อุ้ยแล้วจุดนี้แหลกมาก
ชิมเลย
ถ้าแพ้กูจะด่ามึง
เฮ้ยกูตีไม่โดน
กูเตรียมด่ามึงก่อนดีกว่า
เฮ้ย
เอาดิตีดิเออ
เปิดทั้งขวดเลยโป๊กเปิดแล้วตาย
ดีไม่ยิง sniper ไป
ชนะตาหนึ่งยังดี
กลาง
อะไรโป๊
ที่ต่อไปคุณจะรู้แล้วอะไรเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ มา
ต่อไปฟันกับใบเลี้ยง
ขอจบแค่สอง part นี้ก็พอแล้ว
หรือว่ายิงกับใบเลี้ยงดี
อันนี้ก็
จบแค่สอง
งานนะโฟกแต่จะฟันเลี้ยงฟันไม่เลี้ยงคือดราม่า
โอเคตาหน้าจะฟันใบเลี้ยงนะครับ
ไปแล้ว จบแค่สอง part นี้ก็พอแล้วเลยพอแล้วแหละ วันละสองคลิปพอ